พนมมือขึ้น นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ เอาวางมือลง 11:04 นาที จะว่าสายก็สายพอสมควร แต่ว่าก็ยังมีเวลาอยู่แล้ว และช่วงบ่ายวันนี้ เดินไม่มาก น่าจะไม่เกิน10 กิโล ไม่มากนะ บางทีก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ จะเดินมากเดินน้อยก็ต้องเดินเหมือนเดิมนะ เดินได้เยอะก็จะถึงพระธาตุนาดูนเร็ว แต่ถ้าเดินน้อยอาจจะต้องไปหนักตอนท้ายๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้แล้วล่ะ ไม่ไกลก็ถึงพระธาตุนาดูนแล้ว เสียดายก็เสียดายนะ แต่ว่าเราก็ ต้องทำตามหน้าที่ตามกาลเวลาที่สมควร ชีวิตเราก็ ถือว่ามีความโชคดี ที่พวกเรายังมีโอกาสได้ทำความดีมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม แล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรอีกหลายอย่างที่ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ แต่ว่าสำคัญว่าเราจะให้โอกาสตนเองไหม และสำคัญว่าเราจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่ดีงามไหม เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นคุณค่า ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะดีสิ่งนั้นจะมีประโยชน์ บางครั้งเราก็ไม่สนใจบางครั้งเราก็ไม่ให้ความสำคัญ จะมีค่าขนาดไหน ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญ หรือว่าไม่รู้จะเอาประโยชน์ สิ่งของที่มีค่านั้นก็จะกลายเป็นของที่แบบ น่าเสียดาย เหมือนเราไม่มีปัญญา เหมือนไก่ที่เห็นเพชรเห็นทอง บางทีมันก็เขี่ยทิ้งบางทีมันก็ไม่ได้สนใจ เพราะมันไม่รู้ว่าเป็นเพชร ไม่รู้ว่าเป็นทอง คนบางคนนี่ถึงแม้ว่าจะอยู่กับธรรมะ จะอยู่กับความดี แต่ว่าไม่เห็นค่าของสิ่งเหล่านั้น ก็ไม่สามารถที่จะเอาประโยชน์ได้ พวกเราทั้งหลายถือว่าเป็นผู้มีปัญญา มีตาที่เห็นเพชร มีตาที่เห็นทอง คือเห็นสิ่งที่มีคุณค่า ที่จะนำพาให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่มีค่าทางจิตใจ สิ่งที่มีค่าในการที่เราจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในภพหน้าชาติหน้า หรือว่า คุณค่าที่เราจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ คือสติปัญญาธรรมะคำสอนพุทธเจ้า อันนี้ยังเป็นอะไรที่เราจะต้องพิจารณานะ พวกเราทั้งหลายมีเวลาของชีวิตไม่มากเท่าไหร่หรอก เราอย่าหลง เราอย่าประมาท หรือว่าอย่าเล่น อย่าสนุกสนานจนเกินไป ชีวิตหลายคนเดินทางมาจนถึงแบบเกินครึ่งทางแล้ว บางคนก็เดินทางมาถึงช่วงปลายทางแล้ว แต่ว่าถ้าดูในชีวิตของเรานี่ เราคิดว่าเราทำมาตลอดชีวิต หามาตลอดชีวิต แต่ว่าถึงปลายทางของชีวิตเนี่ย เราจะเอาอะไรไปได้ เราจะได้อะไร ในชีวิตที่เราเกิดมา ถ้าเราอยากรู้เราก็มองย้อนกลับไป ไม่ได้ให้มองย้อนกลับไปแล้วไปหลงไปติดไปอะไรอาวรณ์ แต่เรามองย้อนกลับไปว่าเราทำอะไรบ้าง ที่มีคุณค่า ที่เราสามารถที่จะระลึกถึง หรือว่าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือว่านำไปในการที่จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัย ถ้าเรามองย้อนกลับไปเราก็จะเห็น ดีก็เห็นชั่วก็เห็น อะไรที่ไร้สาระ อะไรที่ไม่มีประโยชน์ ชีวิตเราที่แบบบางคนเนี่ย น่าสงสาร เพราะว่ามันเหนื่อยนะ ชีวิตบางคนนี่เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยกับตนเองก็เหนื่อย เหนื่อยกับคนอื่นก็เหนื่อย เหนื่อยกับกิเลสตัณหา เหนื่อยกับการแข่งแย่งแข่งขัน เหนื่อยกับการ อิจฉาริษยา เหนื่อยกับการแบบ ไม่ได้รับความยุติธรรม สารพัดชีวิตที่เราต้องอดทน เหนื่อยมามาก ลำบากมามาก จนถึงทุกวันนี้ ก็ไม่รู้จะเหนื่อยไปอีกถึงวันไหน หรืออาจจะเหนื่อยจนถึงวันตาย และในความเหนื่อยนั้น บางคนก็เหนื่อยแบบไม่ได้คุณค่า เหนื่อยแบบไม่ได้ประโยชน์ เหนื่อยแบบเสียอกเสียใจ เหนื่อยแบบ โอ้ย บางคนมันเจ็บแล้วเจ็บอีก ช้ำแล้วช้ำอีก ชีวิตบางคนก็เลยน่าสงสาร แต่บางคนนี่ชีวิตน่าเสียดาย คือมันเหมือนกับไม่ได้เหนื่อยมากไม่ได้ลำบากมาก แต่ว่ามันไม่ได้ หาก็ไม่ได้ ได้ก็ไม่ดีดีก็ไม่ทำ เกิดมามีความเพียบพร้อมมีความสมบูรณ์หรือว่าไม่เพียบพร้อมไม่สมบูรณ์แต่ก็พอได้ แต่ว่าสุดท้ายวันนี้ที่ว่าของเราว่าจะได้เนี่ย อีกไม่นานเราอาจจะพลัดพราก อีกไม่นานเราก็จะจาก จะเป็นสมบัติจะเป็นเกียรติยศชื่อเสียงคนที่รัก คนที่ผูกพันที่คิดว่าดีกับเราที่สุดแต่ว่ามองไปข้างหน้า อีกไม่นานเราก็จะจากกันแล้วที่ว่าเราได้เราก็จะไม่ได้ที่ว่าดีที่เราทำได้แต่เราไม่ทำทีเนี่ย อันนี้มันน่าเสียดาย บางคนจะทำอะไรดีๆได้เยอะเลยได้แต่ว่ากลับไม่เห็นคุณค่าของความดี บางคนก็เลยเอาสิ่งที่ตนเองมีนี่ไปเล่นหรือว่าไปอะไรที่ไร้สาระเสียเวลา เสียเงินเสียทอง บางครั้งก็มีเสียอกเสียใจอีกเพราะว่าอะไร เพราะสิ่งเหล่านั้นมันไม่ทำให้เกิดคุณค่า มันทำให้เกิดปัญหาก็มี จากการที่เรามีเราได้ที่เราเป็นแต่ว่าสุดท้าย เราก็จะไม่ได้ที่ว่าเป็น เราก็จะต้องเป็นไปในการที่จะต้องพัดภาคในการที่เราจะต้องจาก อันนี้เราต้องเตรียมใจเลยนะ เมื่อเช้าอาตมาเดินมามีคุณตาคนหนึ่ง มารอใส่บาตร ลูกหลานก็พามาพอพามาแล้วก็บอกอาจารย์ ให้พรหน่อยให้กำลังใจคุณตาหน่อย คุณตาตายขึ้นหลายเทื่อแล้วอาจารย์ คือแบบเป็นลมแล้วก็แบบเหมือนกับช็อกไป เหมือนกับจะไม่ฟื้นแต่ก็คืนมา คือพูดให้เราเข้าใจง่ายๆว่าเกือบตายหลายเทื่อแล้ว ตายคืนเพิ่นว่าอาจารย์ให้พรแน่พระอาจารย์ ต่อมาก็เลยไปกอดให้กำลังใจ ก็เลยพูดแบบ ที่เล่นที่จริงว่า ซ้อมไว้ซ้อมไว้ปะ อันตายคืนอันซ้อมไว้ได้ตาวะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าต่อไปมันจะตายจริงๆฉะนั้นใครที่แบบเคยแบบเหมือนกับ นิดเดียว เป็นลมเหมือนกับจะไม่ฟื้นบางคนเหนื่อยช็อก อันนั้นเป็นการเตือน คือความตายมันมาเตือนแล้วมันอาจจะบอกว่าอย่านะ อย่าประมาทนะ อย่าสิฆ่าแต่ไปเฮ็ด อย่าสิฆ่าแต่ไปทำในสิ่งที่บ่ดีบ่งามอย่าสิหลงอยู่กับความชั่วนะ อย่าไปเล่นไปม่วนสนุกสนานเกินไปนะ ปัดเว้าได้เป็นคำก็สมมติว่าบอกได้ อย่าสิมัวแต่เครียดให้กันนะสิตายอยู่เมื่อใดก็บ่ฮู้นะ อย่าสิมัวแต่ไปอิจฉากันนะเจ้าของสิตายอยู่ก็บ่ฮู้นะ ข้าจะเครียดข้าจะสั่งข้าจะอาฆาตพยาบาทผู้อื่นอยู่เจ้าของสิตายเมื่อใดก็บ่ฮู้ คือชีวิตเราเนี่ยมันจะตายอยู่แล้ว เรายังจะไปโกรธคนนั้นไปเกลียดคนนี้อาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาคนนั้นคนนี้ แทนที่จะจัดการกับตนเองเนี่ย ให้เราสามารถที่จะ นำตนเองให้มีที่พึ่งหรือว่านำตนเองให้พ้นทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส สุภัททปริพาชกไปถามว่า ในโลกนี้เนี่ยสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นอกพระธรรมวินัยนี้ มีไหม นอกจากศาสนาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าเวลาของเราเหลือน้อยแล้วสุภัททะทำไมเธอไม่ถามว่าทำอย่างไรเธอจะ พ้นทุกข์ ทำอย่างไรเธอจะเป็นสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ เหมือนบุรุษถูกยิงด้วยลูกศร พอถูกยิงด้วยลูกศรก็ เหมือนกับ อยากรู้ว่าใครยิงเราเนี่ย ไผยิงเฮานี่หน้าตาเป็นจังไดยิงมาแต่ไสผู้ยิงอยู่ไสยังฮู้ ว่าผู้ใดยิง ยังฮู้ว่ายิงมาแต่ไส ทั้งที่ตนเองนี่จะตายอยู่แล้วนี่แทนที่จะหาหมอแทนที่จะรักษาตนเองทำยังไงจะให้ตนเองเนี่ยมันปลอดภัย ก็ไปถามว่าไผยิงข่อยไผยิงข่อย ยิงมาแต่ไส พวกเราก็เหมือนกัน ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่กับตัวเราเนี่ยแบบมากมายไม่รู้ทุกข์จากอะไรบ้าง โดยเฉพาะความทุกข์ที่เราจะ แก่ที่เราจะเจ็บจะป่วยที่เราจะต้องพลัดพรากที่เราจะต้องตาย และความทุกข์ในวัฏฏะสงสารที่เราจะต้องได้รับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่เรากลับไปเครียดให้ผู้นั้นไปสร้างให้ผู้นี้น้อยใจไปอิจฉา ทั้งที่เวลาของชีวิตเราเหลือน้อยแล้วเหมือนเราถูกลูกศรยิงเนี่ยจะตายอยู่แล้ว ยังสิไปถามหาว่าผู้ใดยิง เหมือนเรานี่ทุกข์มากพออยู่แล้วยังจะไปเครียดให้ผู้นั้นไปสั่งให้ผู้นี้ไปอิจฉาเขาไปน้อยใจเขาเอ้ย น่าสงสาร ชีวิตของบางคนนี่ จึงน่าสงสารนะ แล้วก็น่าเสียดายไปมาเราก็จะไม่ได้อะไรแต่ว่าบางคนยิ่งกว่านั้น เป็นอะไร น่าสมเพช คือไม่ได้เชื่อบาปไม่ได้เชื่อบุญไม่ได้เชื่อว่าคุณงามความดีที่ทำในมีคุณค่ามีประโยชน์ ธรรมะคำสอนพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ที่จะนำมาขัดเกลาตนเองให้เราสามารถที่จะละชั่วได้ ขัดเกลาตนเองให้สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ หรือว่าทำให้เราสามารถที่ทำให้เกิดประโยชน์ให้เราไม่ประมาทนำเราไปสู่ความปลอดภัย นรกจะมีจะมี นรกจะมีหรือว่าจะไม่มีสวรรค์จะมีหรือว่าจะไม่มีแต่เราเชื่อมั่นในธรรมะ เชื่อมั่นในคำสอนพุทธเจ้า ว่าเราละชั่วแล้วเราไม่ทุกข์มาก เราทำดีแล้วเรามีความสุข เราปล่อยวางได้เราก็พ้นทุกข์ ถ้าเราเชื่อในสิ่งเหล่านี้นี่ อันนี้เราถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยใครจะเป็นยังไงบางครั้งเราก็ต้องทำใจบางครั้งเราต้องปล่อยวางเพราะว่าชีวิตเขา แต่ว่าชีวิตเราเนี่ย เราจะต้องจัดการกับตนเองให้ดีที่สุดให้ปลอดภัยที่สุดอย่าให้ชีวิตเป็นชีวิตที่น่าสมเพช ทั้งที่มีแต่ว่าเอาไปทำชั่วเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี อย่าให้ชีวิตเป็นชีวิตที่น่าเสียดาย มีก็ไม่ได้ได้ก็ไม่ดีดีก็ไม่ทำ อย่าให้ชีวิตเป็นชีวิตที่น่าสงสาร เหนื่อยมามากแล้วเหนื่อยมานานแล้วยังจะต้องเหนื่อยต่อไปอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปี ชีวิตนี้เราเหลืออีกไม่นานแล้วเราจะเหนื่อยจนถึงวันตายเลยหรือ เราจะไม่รู้จักละจักปล่อยจักวางเลยหรือ ขอให้ชีวิตเราเป็นชีวิตที่น่าชื่นชม เป็นชีวิตที่เป็นผู้รู้ รู้ความจริงของชีวิตเป็นชีวิตที่เป็นผู้ตื่นคือไม่ประมาท แล้วเราก็จะเป็นผู้เบิกบานด้วยจิตใจที่เรามีศีลมีธรรมมีคุณงามความดี ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะ ตอนเช้าก็เลยพูดกับคุณตาสั้นๆว่าซ้อมไว้พ่อใหญ่ซ้อมไว้ อีกบ่ดนจะหอดมือได้ละเฮาก็สิตายอีหลี คุณยายก็ซ้อมไว้เด้อคันมันหายใจงาบๆก็ซ้อมไว้ พอมือหนึ่งมันสิมิดซีรี จักสิเป็นอย่างไรก็บ่ฮู้ละ จักผู้ใดสิไปก่อนไปหลังก็บ่ฮู้ละพระสิตายก่อนโยมก็บ่จักดอก อันนี้ก็ที่เว้าไปเว้ามาแม้แต่อาตมาเองก็ยังประมาทไม่ได้เหมือนกันในสุขภาพ กะขออนุโมทนากับทุกท่านนะในเวลาที่สมควร ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมอำนวยผลดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายเจริญงอกงามในคุณธรรมคุณงามความดีในหน้าที่การงานในการประพฤติในการปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ